เด็กบางคนนะก็มีของเก่าดีมาแล้วมีบุญเกิดในครอบครัวสมาธิทิอะไรบางคนเคยฝึกภาวนานะจะมีบุพกรรมเกิดในครอบครัวมิจฉาทิฏฐิแบบนี้ก็มีลำบากนิดหนึ่งบางคนไม่มี กรรมาฐานเดิมไม่เคยฝึกเลยนะนเกิดในครอบครัวสามาธิทิขนะิ<ม>ก็ได้เรียนรู้ในชาตินี้ค่อยพัฒนาขึ้นมาบางคนไม่มีของเดิมเกิดในครอบครัวมิจฉาทิฏฐิยากที่สุดเลยเราบรรลุธ,ธรรมนะมันอาศัยต้นทุนของเก่าส่วนหนึ่งเป็นจุดตั้งต้น รวมเข้ากับความเพียรในปัจจุบันนี้อีกส่วนหนึ่งเหมือนถ้าเราเคยฝึกกรรมฐา,านมาแล้วมันก็เหมือนเราเกิดในครอบครัวที่ร่ำรวยแล้วเรามีทุนแล้วสะสมมานานไปประกอบการอนะไรเงี้ยไม่ลำบากถ้าคนซึ่งไม่มีทุนการที่เราภาวนาเนี่ยนะนะถ้าเรา อินทรีเราแก่กล้าเราก็ได้มากผลในชีวิตเนี้ไม่ยากเกินไปขอให้รู้หลักทำให้ถูกเมื่อรู้หลักแล้วทำถูกแล้วทำให้มากอะหูธีกตาทำเยอะๆทำบ่อยๆเราออก,ก็ออกดอกออกผลได้มากได้ผลในชีวิตนี้ยหรือถ้ามันยังไม่พอ มันก็สะสมไว้ชาติต่อตอไปมันก็ง่ายชาติต่อไปมันก็จะง่ายเ็นบางคนเขาพอวนาง่ายๆเราลําบากอนะไรเงี้ยคล้ายๆเราเกิดมาจนอนะจะทำมาหากินก็ลําบากหน่อยแต่ถึงเกิดมาจนมันก็ไม่จนตลอดไปหรือคนเกิดมารวยมันก็ไม่รวยตลอดไป เกิดมาจนอย่างเราไม่มีต้นทุนในการภาวนามาก่อนนะเราอดทนนะเราขยันนะแบบพวกเจ้าสัวทั้งหลายนะมาเมืองไทยเสือผืนหมอนใบอนะไร้ตั้งตัวกันได้ทุกคนที่มาเมืองไทยเสือผืนหมอนใบตั้งตัวได้ทุกคนไหมก็ไม่ได้มันอยู่ที่กรรมเก่าอันหนึ่ง รมใหม่กันนั้นกรำเก่าที่สำคัญนะที่พวกเรามีแล้วหลวงพ่อเห็นว่าดีพวกเรามีกรำเก่าที่ดีอยู่อย่างนั้นเรามีขันเรามีขันห้าที่แข็งแรงที่โอเคไม่ได้บ้าใบาบอดออกมาแต่กำเนิดขันห้านะั่นแหละคือตัวกรำเก่าของเรา กรรมในอดีตนะทำให้เราได้ขันห้าอย่างนี้เป็นวิบากจากอดีตนี่เรามีต้นทุนไม่น้อยนะที่เราได้ขันห้าของมนุษย์อย่างนี้ขันห้าของเดรัชานเนี้ก็อาภัพภาวนามไม่ได้เื่าจิตเต็มไปด้วยโมหะของเราได้เกิดเป็นมนุษย์ก็ถือว่าโอเค มีขันห้าที่ดีมีต้นทุนที่ดีแล้วก็อยู่ที่ว่าเราจะเอาขันของเรานะไปต่อยอดนะให้มันดีขึ้นไปได้มักได้ผลหรือจะเอาขันห้าไปทำชั่วมีต้นทุนนะมันก็เหมือนลูกเศรษฐีแทนที่จะขยันทำมาหากินนะเอาไปเล่นการพนัน ติดยาเสพติดครบคนชั่วสมบัติที่มีก็หายนะอย่างของเราเนะี่ยเราขันห้าของเราเอากายเอาใจของเราไปทําชั่วผิดศีลผิดธรรมเราก็หายนะทางธรรมแต่ถ้าเราเอาศัยต้นทุนอยู่ขันห้าของเราตรงเนี้ยสร้างคุณงามความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเราก็จะดีขึ้นดีขึ้นถ้ามันพอนะ มันก็จะได้มากได้ผลในชีวิตนี้แหละยังไม่พอมันก็เป็นต้นทุนชาติต่อไปก็ภาวนาง่ายในพระไตรปิฎกก็มีนะหลายท่านเลยเกิดมาเนี้ยลำบากยากจนแสนสาหัสเลยถูกยากมากมายข้าวไม่เคยกินได้อิ่มสักมือหนึ่งเลยทั้งชีวิตอะย่าเงี้ยท่านก็เห็นทุกข์เห็นโทษของวัฏฏะท่านก็เป็นพาาระลรหันได้ เนี่ยต้นทุนน้อยนะแต่ว่าอดทนอากเพียรพวกต้นทุนเยอะแล้วก็เหลวไหลทำความชั่วได้เยอะอย่างคนรวยคนหลอ่อคนสวยอะไรอย่างนี้นะเอาไปทำชั่วก็ททำได้เยอะนี่พอเรามีต้นทุนที่ดีเรามีขันห้าที่ไม่พิกลพิการนะเรามีอริยทรัพย์ดั้งเดิม เรามีศรัทธาที่จะศึกษาปฏิบัติธรรมยิ่งถ้าเรามีศีลอะไรเงี้ยเรียกเรามีต้นทุนในทางนามธรรมที่ดีเลยในทางรูปรธรรมเรามีขันที่ดีแล้วต้นทุนนามธรรมถ้ามีเยอะก็ขยันภาวนามีน้อยก็อดทนภาวนาถ้าต้นทุนเราเยอะเราไม่ต้องขยันมันภาวนาอัตโนมัติ ไม่ได้เจตนาภาวนาภาวนาทั้งวันนะไม่มีต้นทุนก็ต้องบังคับมันถึงเวลาต้องภาวนาอยากทำผิดศีลบังคับมันไม่ทำต้องฝึกอย่างนี้ได้่อยๆนะเราชีวิตเราถึงจะดีขึ้นกรมาพกจิตนี้มีพฤติกรรมตลอดเวลามีพฤติกรรมที่ดีบ้างพฤติกรรมที่เลวบ้าง คือเดี๋ยวก็ปรุงดีเดี๋ยวก็ปรุงเล็วอะไรอย่างนี้อ่านมันไปเรื่อยตามรู้มันไปเรื่อยมันมันยารู้ว่ามันมันยามันวางฟอร์มเป็นนักปฏิบัติรู้ว่ามันวางฟอร์มดูไปเรื่อยๆเก็บเล็กเก็บน้อยดูมันไปเรื่อยถึงวันหนึ่งก็แจ้งขึ้นมาความปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงมันเกิดจากตันหาทั้งสิ้น พรุงดีหรือปรุงชั่วก็เกิดจากตัณหาพระธรรมเทศนาของหลวงพ่อประโมทประโมทโชววัดสวนสันติธรรมแสดงธรรมเมื่อวันที่27กุมภาพันธ์2565